ที่เรือนจำกลางนครสวรรค์นายปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงตามยุทธศาสตร์พัฒนาหน่วยบริการสาธารณสุขปฐมภูมิสำหรับผู้ต้องขังเรือนจำกลางนครสวรรค์และทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นจังหวัดนครสวรรค์ระยะสามปี โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนสามสิบเอ็ดหน่วยงานเข้าร่วมบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ ทั้งนี้ตามยุทธศาสตร์พัฒนาหน่วยบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำกลางนครสวรรค์และทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นจังหวัดนครสวรรค์ระยะสามปีจัดทำขึ้นเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคีที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการพัฒนาหน่วยบริการปฐมภูมิสำหรับผู้ต้องขังจังหวัดนครสวรรค์ด้วยการสนองปณิธานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์สิทธิของผู้ต้องขังและสิทธิในการได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐกรณีการเข้าถึงสิทธิในการได้รับบริการสาธารณสุขของผู้ต้องขังตามแนวทางและความเหมาะสมของบริบทจังหวัดนครสวรรค์โดยมีสาระสำคัญคือพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพสำหรับผู้ต้องขังให้มีมาตรฐานตามแนวทางการตรวจขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิพัฒนาระบบบริการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสุขภาพสำหรับผู้ต้องขังจังหวัดนครสวรรค์ให้มีคุณภาพมาตรฐานในระดับบริการปฐมภูมิรวมทั้งมีระบบการส่งต่อที่เหมาะสม พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านสุขภาพและผู้ที่เกี่ยวข้องให้สามารถรองรับบริการสุขภาพปฐมภูมิในเรือนจำและทัณฑสถานจังหวัดนครสวรรค์และพัฒนาระบบและกลไกการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลแบบมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาหน่วยบริการปฐมภูมิเรือนจำและทัณฑสถานจังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นได้มีพิธีรับมอบครุภัณฑ์การพัฒนาการบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำกลางนครสวรรค์และทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ อัมพลจับสอนทิพย์รายงาน